เย้หมัดไฟกลับมาแล้วครับทุกคนใครที่ยังไม่มีนะครับ ควรจัดนั่นเองนะครับ แค่สี่ลูกนะครับ ได้หมัดไฟไปใช้นั่นเองนะครับนะ ก็นี่เลยนะครับ ก็สวยนะครับนะ อันนี้มันเคยมาแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เป็นการนำกลับมาทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับนะทุกคน ก็อันแรกครับก็จะเป็นบัตร diamond นั่นเองนะครับ อันที่สองน่าจะเป็นกรอบรูปหรืออะไรนะครับนะท่าที่สามครับก็คือเป็นท่านั่นเองนะครับนะทุกคนนี่ครับ ก็เป็นท่าไฟนั่นเองนะครับ นี่ครับ อันสุดท้ายก็คือหมัดไฟนั่นเองนะครับ โคตรสวยครับอันนี้เนาะใครที่อยากได้นะครับทำการสุ่มเลยนะครับ ภายใน สิบเอ็ด วันเท่านั้นนั่นเองนะครับนะหมัดไฟใจเร่าร้อนนั่นเองนะครับนะก็หนึ่งครั้ง สิบเก้า เพชรนะครับ สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีการสุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะ ผมได้ทำการสุ่มไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับนะเป็นแบบว่าไม่เวอร์เกินไปนั่นเองนะครับ ก็คือมีไฟลุกอยู่ที่มือนั่นเองนะครับ สวยจัดครับนะ พวกนี้นะทุกคน นี่นะ ดูท่าไม่ตรงท่าไม่ตายมันนะนี่นะครับ ดูของรางวัลนะครับ ก็เป็นลูกแก้วนั่นเองนะครับ แล้วก็หมัดเนาะทุกคนแล้วก็ท่านั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะครับนะ น่าจะเป็นเข็มกัดเออ น่าจะเป็นเข็มกัดนะ แล้วก็จะมีพวกไอสัตว์เลี้ยงนะครับนะทุกคนเออจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับนะ ก็สามารถสุ่มได้นะครับ ใครที่ยังไม่มีพวกนี้นะครับ มีพวกกล่อง skin ปืนพวกนี้นะครับนะ แต่ทุกคนก็ต้องการไอ้ลูกแก้วนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ เพื่อ ได้หมัดนั่นเองนะครับนะ ก็ถือว่าสวยนะครับนะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีของเก่าๆนะครับนะ พวก skin ปืนนะครับ แล้วก็หัวคาบุกินะ แล้วก็นี่ครับ พวกนี้นะครับเออเป็นธงเป็นท่านะ ก็เป็นเหมือนเดิมครับนะทุกคนนะ ช่วงนี้เนาะ ก็ ถือว่าโอเคครับหน้าหมัดนะครับนะ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งหมัดแล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสุ่มนะ เพราะว่ามันเปลืองตังค์นะ เออใครที่แบบว่ามีงบสักหน่อยครับ ก็เติมเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับ